เอาเลยครับก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมากับเกม One Punch Man The Strongest นะครับโอเคเรื่องที่ผมจะมาพูดในวันนี้เนี่ยก็คือตัวละครของ Atomic Samurai นะครับโอเคหลายๆคนเนี่ยอาจจะเห็น Top Serve ใช้กันเยอะมากๆเลยเพราะว่าตัวละครนี้เนี่ยมันถือว่าโกงมากๆเลยนะครับแทบจะเป็น SSR ที่แข็งแกร่งที่สุดณตอนนี้ในเซิร์ฟไทยเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันเก่งยังไง โอเคการโจมตีปกติของเขาเนี่ยจะโจมตีรายเดี่ยวนะครับแต่ว่าสร้าง damage พลังโจมตี 130% damage นะครับบวก 202 จุดโอเคอันนี้เนี่ยก็จะเห็นความต่างจากตัวละครอื่นๆนะครับว่ามันตีแรงกว่าชาวบ้านเขานะครับเลยทำให้ค่อนข้างดีสำหรับตัว Atomic Samurai นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ ส่วน skill ของ Ultimate เนี่ยก็จะเป็นการโจมตีต่อเนื่อง 5 ครั้งนะครับแล้วก็ ตีโดนศัตรูทั้งทีมเลยนะครับแล้วก็สร้าง damage 100% ของพลังโจมตีบวก 202 จุด โอกาสโจมตีครั้งแรก 50% เนี่ยจะทำให้เป้าหมายติดบทขยี้ 2 รอบนะครับย้ำว่าติดยาวไปถึง 2 รอบเลยนะครับแล้วก็ไอตัว 50% เนี่ยถ้าตามสถิติเราฟันโดนทุกตัวถูกไหม skill ulti ของเราเนี่ยก็กลายเป็นว่าเราอาจจะได้ 3 ตัวนะครับถ้าตามสถิตินะเราจะได้ติดบทขยี้ถึง 3 ตัวนะครับแต่ว่า คือมันก็ไม่ได้ติดทุกครั้งนะครับอาจจะมีติด 4 ครั้งบ้างหรือติด 2 ครั้งบ้างไม่ใช่สิติด 4 ตัวบ้างหรือติด 2 ตัวบ้างนะครับเพราะว่ามันแค่โอกาส 50% อยู่ที่ว่าดวงของเรามันจะได้แค่ไหนหรือว่าไปได้ขนาดไหนนะครับหรืออาจจะติด แค่ตัวเดียวก็ได้โอเคแต่ไม่เหมือนกับตัวบอลทองนะครับตัวบอลทองเนี่ย skill ulti ของเขาเนี่ยจะติดอย่างน้อยๆคือ2ตัว 2 ตัวขึ้นไปแต่ว่าจะเป็นตัวสุ่มก็มันก็ไม่ต่างกันมากแต่ว่าอย่างน้อยๆคือถ้าเราเล่นบอลทองเนี่ยก็จะติดได้2ตัวขึ้นไปแน่ๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในตัว passive สุดท้ายของตัว Atomic Samurai นะครับ มันบอกว่าหลังจากเพื่อนในทีมเนี่ยสายอาวุธทำการโจมตีนะครับ ต้องย้ำไว้ก่อนนะครับว่าสายอาวุธเพราะว่าผมเห็นหลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดว่าต้องใช้ไอ้ตัวดาบตัวนี้หรือเปล่าตัว Hero Class A เนี่ยมันชื่อว่าอะไรเอ่ย อีไอรอนนะครับ คือตัว อีไอรอนเนี่ยมันก็เป็นสายอุปกรณ์เหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าคือมันในตามเนื้อเรื่องเนี่ยมันเป็นลูกศิษย์ของอะตอมิกใช่ไหมหลายๆคนก็เลยคิดว่ามันอาจจะต้องใช้ตัวนี้อย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่าต้องใช้ตัวที่ใช้ดาบโจมตีหรือเปล่าอะตอมิกถึงจะได้ตัว passive คืนมาเนี่ย ไม่ใช่นี่ครับผมเอาบอลทองที่เป็นสายอุปกรณ์มาตีมันก็ได้เหมือนกันนะครับ จุดที่ทำให้คุณสังเกตได้ว่าตัวไหนใช้ได้หรือใช้ไม่ได้กับตัว Passive Atomic เนี่ยก็คือตัวคำว่าชุดเซตด้านข้างนะครับ เดี๋ยวผมจะแตะให้ดูคำว่าอุปกรณ์ตรงนี้เนี่ยก็คือแต่ละตัวมันก็จะมีสายของมันอยู่นะครับ ซึ่งตัวบอลทองเนี่ยเป็นตัวสายอุปกรณ์ ซึ่งทำให้ติดตัว Passive ของตัว Atomic Samurai ด้วยเหมือนกันนะครับ โอเค แล้ว Atomic เนี่ยก็จะได้ ตัวสถานะของการไล่โจมตีนะครับ คือการโจมตีธรรมดา 80% ของ damage จะเกิดเอฟเฟกต์โจมตี ทุกรอบสูงสุด 3 ครั้งนะครับ โอเค เพิ่มค่า HP ถาวรให้กับตัวเองด้วย 1,172 จุดนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราปลดล็อกตัวละครเนี้ยจนถึง 5 ดาวเนี่ย จะเพิ่มความแข็งแกร่งของเอฟเฟกต์ Passive อีก คือการที่จะปลดล็อก 5 ดาวเนี่ย ผมก็ไม่น่าจะทำได้นะครับ เพราะว่ามันต้องสุ่มให้ได้ซ้ำหลาย ๆ รอบถูกไหม แล้วก็ต้องไปหาของนู่นนี่นั่นอีก คงจะไม่ใช่เร็ว ๆ นี้นะครับ คงจะอีกค่อนข้างนานเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมจริงกันนะครับว่าตัวของ Atomic เนี่ยมันเก่งขนาดไหน เดี๋ยวผมจะพาไปดูทั้ง Passive ทั้ง skill ulti เลยนะครับ ทำ quest อะไรดีเอ่ย เดี๋ยวผมเข้าด่านไปก่อนละกัน รู้สึกว่าโอเค ตัวนี้ โซนิกผมยังไม่ได้ 3 ดาวนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นกันก่อนเลย ผมกด Tank Top ไปก่อน โอเค โอเค หลังจากที่ผมกด Tank Top ไปเนี่ย ทีมของผมเนี่ยก็จะได้ตัวโล่มานะครับ ทุกตัวเลย โอเค ผมกดโมเมงไรเดอร์นะครับ ไปที่ตัว Atomic ถามว่าทำไมมันถึงได้หลอดเกตมาเพิ่ม 2 อันใช่ไหม หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ คือการที่ผมได้หลอดเกตเพิ่มมา 2 อันเนี่ย มันได้เพิ่มจากตัว skill หลักของ Genos นะครับทำให้ ตัวละครของเราเนี่ย หลังจากที่ใช้ปุ๊บ เราก็จะได้ตัวเกตขึ้นมาเพิ่ม คือถือว่าดีมากๆเลย เอ้ย ผมกดไม่ติด โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวกด ulti ให้ดูนะครับ โอเค จะเห็นได้ว่า damage รวมเนี่ยเยอะมากๆ จะสังเกตเห็นได้ว่าผมได้ติดบทขยี้ 2 ตัวนะครับ ถึงแม้ว่าตัว rate เปอร์เซ็นต์ที่มันจะติดบทขยี้ 50% ก็ตาม แต่ว่ามันติดแค่ 2 ตัวนะครับ ถ้าตามสถิติเนี่ย มันน่าจะได้ 3 ตัวหรือ 2 ตัว โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ โอเค ผมใช้ตัวโจมตีปกติของตัวราชาทะเลลึกนะ ประเด็นหลักของเราคืออันนี้นะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าบอลทองโจมตีปกติมาปุ๊บ อะตอมิกซามูไรเข้ามาซ้ำต่อได้ อันนี้คือตัว skill passive ของอะตอมิกนะครับ อันนี้ก็คือความดีอย่างหนึ่งเลย เฮ้ย ผมต้องตีตัวด้านบนปะ ผมตีผิด โอ้ย ตัวอะไรต่อดี ใส่ด้านบนก่อนนะครับ ผมคิดว่า มันน่าจะใช้ได้นะ อะตอมิกไป ขอให้ได้เถอะ อยากได้3ดาวจริงๆ ฟึบ โอ้โห เอาไงดีเนี่ย เอาไงดี ตีตัวอะไรดีเอ่ย หรือว่าผมรอใช้บอลทองดีอะ เอาเลยแล้วกัน เฮ้ย แต่เมื่อกี้ผมน่าจะรอบอลทองปะใช่ไหม เฮ้ย หรือว่ามันได้เหมือนกัน ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกัน ยิงไป ฟึบ โอเค เหลือโซนิกตัวเดียวแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะรอดหรือเปล่า รอดเถอะ รอดเถอะ สวย รอดนะครับ โอเค เราน่าจะได้3ดาวกันแล้วนะ สำหรับด่านนี้เนี่ย โอ้โห ผมเนี่ยต้องลำบากลำบนนะครับ เฮ้ย ผมน่าจะบูตตัวราชาทะเลลึกนะ บูตอะตอมจนชิน โอเค สำหรับตัว skill คร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้หรือไม่ชอบยังไงเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับ เฮ้ย สำหรับวันนี้เนี่ย ผมก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ